ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะเป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของปัญหารักสามเศร้าแล้วก็การดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นสองแถมหนึ่งที่แถมมาจากปีใหม่นะคะ เพราะเองพอดีว่าช่วงปีใหม่เนี่ย อาจารย์แบบว่า ไม่ค่อยได้มาทำคลิปเพราะว่าหยุดยาวเนาะ ดังนั้นเราจะเลื่อนให้นะจัดปีละหนึ่งครั้งนะคะ ยังไม่ได้มีการโปรโมทโปรโมชั่นเยอะเลย ก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวมาทำโปรโมชั่นนะคะ โปรโมทเนาะ ตอนนี้นะคะมีรีวิวผูกจิตมาใหม่นะคะ เป็นรีวิวแบบปังมากนะคะ วันนี้ที่ได้คุยปรึกษากับน้องบาร์บี้ทักแม่นมากนะคะ อันนี้คือลูกค้าที่ดูดวงกับเราไป แล้วก็มาทำการผูกจิตนะคะ ผูกจิตผูกใจไปครั้งแรกเนี่ยจากแฟนที่ไม่ยอมคุยด้วยเนี่ยตอนนี้กลับมาคุยด้วยอีกครั้งหนึ่งเนาะ ตอนนี้บอกเลยนะคะ โปรโมชั่นผูกจิตผูกใจนะ ราคานะคะ ราคายังเป็นราคาเดิมอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะปรับราคาขึ้น เอ่อเป็นราคาเต็มนะ ใครสนใจโปรโมชั่นผูกรักผูกจิตผูกใจดึงแฟนเก่ากลับมาให้รีบเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อาจารย์ยังไม่อัพราคา ยังไม่ได้โปรโมทมากนะคะ เนื่องจากปีใหม่หยุดไป เดี๋ยวปีหกเจ็ดเนี่ย อีกไม่นานเดี๋ยวเราจะปรับราคาเป็นราคาเต็มแล้วรีวิวเอ่อทักมาดูได้นะคะ หรือไม่ก็เป็นการดูดวงก็ได้นะคะ ให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางหรืออะไรก็ตามแต่ รีบๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปรับราคาขึ้นแล้วโปรสองแถมหนึ่งยังอยู่คละได้หมดเลยนะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวบาร์บี้ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ The Sun Nine of Pentacles ไพ่ Judgment นะคะ Five of Pentacles สิบเหรียญ อันนี้น่าจะเป็นอีกสำหรับ โอเค The Sun ขึ้นมานะคะ คนคนนี้คิดยังไงกับคุณนะคะ คนที่อาจารย์ตั้งจิตอธิษฐาน ลองดูว่าเป็นของคนของคุณหรือเปล่านะคะ เขารู้สึกว่าพอคุณโสดอะ หลังจากที่คุณเลิกกับเขาไปอะคุณดูแฮปปี้จังเลยอะ คุณดูมีออร่า คือเมื่อก่อนนะคะ ขึ้นอยู่ในตำแหน่งอดีตเนาะ คุณอาจจะแบบเคยตามตื้อตามง้อเขา แล้วทีเนี้ยแบบพอคุณเป็นเปลี่ยนพลังงานของตัวเองเป็น Knight of Pentacles อะค่ะ พลังงานของ Knight of Pentacles คืออะไร เป็นพลังงานที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องง้อใคร เป็นคนที่โสดสวยและรวยมาก หล่อรวยและกลัวใหญ่มาก <laughs> นะคะ ดูมีความแบบ ไม่เอาแล้ว ฉันไม่สนอะไรอีกแล้ว ฉันไม่สนแกแล้ว เรื่องของแกก็จะมีอะไร แกจะทำอะไรก็ช่างหัวมันปะไร แล้วก็เป็นคนที่มีโปรเจกต์ใหม่ๆ มีงานใหม่ๆเข้ามา มันทำให้คุณดูดึงดูด คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูแบบว่า ฉันไม่แคร์ ฉันไม่โอเค ฉันไม่มีแฟนแหละ แต่ฉันอุดมสมบูรณ์ คุณเป็นเก้าถ้วยเก้าเหรียญ อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้สนใจแบบสนอะไรบนโลกใบนี้ แต่ฉันก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆ ก็คือเหมือนแบบ อะไรที่คุณอาจจะไม่เคยทำมาก่อน ตอนที่คบกับเขาอะค่ะ คุณได้ทำสิ่งสิ่งนั้น แล้วเขารู้สึกว่า เฮ้ย คุณดู happy มัน มันต่างจากที่เขา expect หรือต่างจากที่เขาคาดหวัง คือเขามีความมั่นหน้ามั่นโหนกกระโปกลิงว่าตัวเขาเองเนี่ย แบบทรงคุณค่า เลอค่า เป็นศูนย์กลางของจักรวาล ดูเป็นคนที่แบบว่าคุณจะต้องมารักมาพีชประทิตเขามาแบบมาเลียห่ำเขา มามีความแบบว่าห่ำทองคำใดๆ แต่จริงๆแล้วไม่เลยนะ คุณไม่แคร์ คุณโนสน คุณเชิด คุณหยิ่ง คุณรู้สึกว่าฉันเต็มที่ที่สุดแล้ว มึงไม่ได้ให้อะไรกลับมา งั้นกูเชิด ฉันเลิศ ฉันปัง ฉันออกไปโฟกัสตัวเอง แล้วคุณคือเลิศมากจริงๆ ที่สำคัญสิบเหรียญเข้ามาคือมีเงินค่ะ มีเงินฉ่ำ เงินเข้ามาจุกนะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆเลิศ ในเรื่องของงาน โอเค เลิศเชิด อย่าคิดว่าฉันเลิกกับแกแล้วฉันจะแบบว่าหมดหนทางสิ้นไรไม้ตอก แล้วก็มีคนเข้ามาจีบ ดูเป็นคน strong ดูเป็นคนแบบว่าไม่ใช่คนเดิมอะ new ใหม่ new new year new new me ฉันเป็นคนใหม่ ฉันเชิดแกแล้ว ฉันไม่สนใจแกอีกต่อไปอะไรเงี้ย โอ้ มันเชิด อ่ะ เออ พี่ลืมบอกไปใครที่สนใจอยากจะ เอ่อ ดูดวงฟรีนะคะ หรือขอคำปรึกษาเบื้องต้นเนี่ย แอดไลน์นะคะ ใครที่ตอนเนี้ยเพื่อนในไลน์เนี่ยมีปัญหานะคะ ก็คือแบบ เอ่อ ไลน์มีปัญหาทำให้เพื่อนน้อยลง ดังนั้นใครที่แอดไลน์มาใหม่นะคะ ใน ในปี หกเจ็ด นี้นะคะ ดูดวงฟรีหนึ่งคำถามนะ เอาไลน์มาแอดได้นะคะ แล้วก็เครื่องรางถ้าใครสนใจนะคะ สองแถมหนึ่งสามารถที่จะสั่งได้ นะ เออ ลืมบอกไปนะ อ่ะ เรามาดูกันฉ่ำ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณเนาะ เขาคิดว่าคุณแบบเลิศฉ่ำหลังจากที่เลิกกันไปชีวิตแกดีเวอร์ วังอลังการ เดี๋ยวไปดูพลังงานของคุณละกันว่าชีวิตคุณฉ่ำจริงอย่างที่เขาคิดหรือเปล่า ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ชีวิตคุณฉ่ำจริงเหมือนที่เขาคิดไหมคะ สิ่งที่คุณเป็นอยู่นั้น มันเลิศ มันเชิด มันจุก มันฉ่ำมงแบบที่เขาคิดหรือเปล่า หรือว่ามันคือหน้าฉากที่คุณแสดงออกให้เขาเห็นว่าคุณฉ่ำมงจริง เอาจริงคุณก็จุกอยู่ กว่าจะผ่านจุดนี้มาได้คุณก็แบกรับความรู้สึกหนักอยู่ เพราะคนคนนี้เนี่ยนะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อ่ะถ้าพูดตามตรงเลยแล้วก็แม่มีอิทธิพลต่อหัวใจคุณฉ่ำเหมือนกันนะคะ คนคนนี้ก็มีอิทธิพลในหัวใจของคุณฉ่ำมงเหมือนกัน เป็นคนที่คุณค่อนข้างแคร์ ค่อนข้างรัก แล้วก็ค่อนข้างรู้สึกฉ่ำเหมือนกันนะคะ ก็คือแบบ กว่าจะผ่านจุดนี้มาได้ กว่าฉันจะ strong กว่าฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ได้ แกรู้ไหมฉันผ่านอะไรมาบ้าง เพียงแต่ฉันไม่ได้แสดงออกให้แกเห็น Tower คุณก็พังเหมือนกันนะคะ พอคุณจะลุกขึ้นมาได้ ณ วันนี้คุณก็พังเหมือนกัน ถามว่าลุกขึ้นมาหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ไหม บอกเลยว่าไม่ ตอนนี้ก็ยังไม่นะคะ ก็คือใช้เวล่ำเวลาอยู่พอสมควร แต่ว่าตอนนี้มันดีขึ้นแล้วนิดหนึ่ง เพราะว่ามีคนเข้ามาขอโอกาส มีคนเข้ามายื่นขนมจีบ มีคนเข้ามาเห็นคุณค่านะคะ เปรียบเสมือนเพลงแบบใหม่เจริญปุระเก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เอาก็ดันเจออะไรแบบนี้ก็มีคนแบบหยิบยื่นมาให้ เพลงของเคลียร์สิ่งของนะคะ จากสิ่งของที่ไม่มีค่าอะไร ได้มาเป็นคนเดียวที่รักเพียงเธอ ก็คือมันมีคนแบบ มาหยิบยื่นความรักฉ่ำอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าใดๆนะคะ มันเลยทำให้คุณแบบรู้สึกมี self แบบ confidence ขึ้น มีความมั่นอกมั่นใจ มั่นหน้ามั่นโหนก กูก็สวย กูก็รวย กูก็เชิด กูก็หล่อรวยกลัวยาวเช่นกัน คือมึงทิ้งกูไป แต่ว่ามันก็ยังมีใครอีกหลายคนที่ยังทรงพระเห็นคุณค่าของเรา ดังนั้น ถามว่าเราแบบ ยังรักเขาอยู่ไหม เราเองก็รัก แต่ว่า ในเมื่อเธอไม่เห็นคุณค่าของเรา เราก็ต้องเอาคุณค่าของตัวเราเนี่ยไปให้ตัวเราเองอะไรเช่นนี้นะคะ คุณก็เชิดฉ่ำเหมือนกันนะคะ เออ เพราะว่าด้วยความที่คุณอาจจะมีคนมาดามใจแล้ว แต่ถามว่าคนคนนี้ทำให้คุณแบบหายสนิทไหม ก็ไม่ได้หายขนาดนั้นหรอกเพียงแต่ว่ามันก็ทำให้คุณแบบ ดูมีแบบว่า เรียกว่าอะไร ดูมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ เอามาดูกันต่อนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีก ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกให้ Princess อ๋อ คือตอนนี้นะคะ ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ย มันทำให้คนคนนี้เนี่ย เขารู้สึกแบบ เขารู้สึกว่ามันไม่ได้สิ คุณต้องกลับมาตื้อเขา คือความอีโก้อีใจ อีสุสุยามาฮ่าของเขา มันมีความแบบว่าไม่ได้สิ แกต้องมาง้อฉัน แกต้องมาแบบสยบแทบเท้าฉัน แกต้องมาเป็นขี้หมาเปียกใน ใต้รองเท้าของฉัน ขออนุญาตที่เปรียบเลยแบบแรงเกินไป แต่คือเขารู้สึกว่า แกจะแบบไปเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ แกจะต้องอยู่เป็นทาสรับใช้ของฉัน คือคือไม่รู้เขาบ้าอำนาจหรือเปล่า แต่เขารู้สึกว่าแบบ คุณคือของของเขา คุณจะต้องอยู่ใน อานัตเขา คุณจะต้องรักเขาเหมือนเดิมสิ แบบฉันแบบฉันมีดีขนาดนี้ เธอจะง้อฉันแค่นี้หรอ มันเป็นไปไม่ได้ แอบมีความหลงตัวเองหน่อยๆ แล้วก็แบบรู้สึกไม่พออกพอใจเวลาแบบรู้ว่ามีใครเข้ามาหาคุณ คือรู้สึกไม่ปลื้ม รู้สึกไม่โอเค รู้สึกอยากหยุมหัวอีพวกนั้นนะ อีพวกที่เข้ามาหาคุณ อีพวกที่มาใต้คอมเมนต์ มากดไลค์ กด subscribe คุณ คืออยากจะแบบหยุมหัวอีพวกนั้น แต่ด้วยความที่เขามีอีโก้นะคะ คือเขาก็ไม่ได้แสดงออกอะไรหรอก แต่ในใจนี่คือร้อนระอุเหมือนนรกแตกไปแล้วว่าแบบ แบบมันจะมีคนเข้ามาหาเรา นั่นนี่นู่น คือแบบมันไม่ได้ เธอจะต้องเป็นแบบคนที่รักฉันเหมือนเดิม แกจะต้องเป็นคนที่ตามตื้อฉันสิ แกต้องง้อขอความรักฉันสิ แกต้องเป็นเหมือนเดิมสิ แกจะมาเป็นของตายที่ดิ้นได้ อันนี้มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย เออ คือนางมีความแบบ เอาอะไรมาหลงตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ย งงมากแม่สงสัยคุณอาจจะเคยแบบตื้อเคยให้ค่าเขามากจนเกินไปนะ ในเมื่ออดีตอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยมีความหลงตัวเองช่ำๆ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ Five of Swords นะคะ ไพ่ห้าดาบ ไพ่คนโสด เออ เขารู้สึกว่าแบบไม่อะ พอคุณแบบตัดสินใจที่คุณโสด อย่างเงี้ย คุณอาจจะเคยแต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกับเขา หรือคุณเคยอาจจะเคยแบบวางแผนอนาคตร่วมกับเขา ไม่รู้สิ มันมีเรื่องของการแต่งงาน คุณอาจจะเคยพูดหรือเปล่าไม่ทราบ แต่แบบเขารู้สึกว่าเขาเสียดายนะคะ คุณก็อาจจะเคยวางแผนอนาคตว่าเอ้ยจะแต่งงานกันนั่นนี่นู่น และสุดท้ายผลมันก็ไม่ได้เป็นดั่งใจอะไรก็ตามแต่นะคะ เขามีความรู้สึกว่าไม่ ฉันไม่ยอม เธอต้องมาเป็นเมียฉัน เธอต้องมาเป็นแฟนฉัน เธอต้องกลับมาแต่งงานกับฉัน เธอจะไปมี ผู้ชายคนอื่น เธอจะไปมีคนอื่นไม่ได้ เธอจะแบบไปอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ เธอจะแบบปังไม่ได้ เธอจะเป็นคนโสดไม่ได้ ฉันจะไม่ยอมให้เธอเป็นคนโสดเพื่อที่แบบ เธอจะไปเฉิดฉายกับคนอื่น แล้วมีคนอื่นมายุ่งกับเธอไม่ได้ ฉันไม่ต้องการแบบนั้น เขามีความรู้สึกแบบว่าไม่เอานะคะ แล้วมีความห่วงคุณค่อนข้างมาก แล้วเขาก็คิดว่าเขาอยากจะผูกมัดคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนี่คือเขาอยากปล่อยท้องเลยนะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคือเขาอยากท้องกับคุณเลย คือเหมือนแบบว่าฉันจะต้องผูกมัดเธอตอนนี้คือฉันปล่อยให้เธอแบบเป็นอิสระไม่ได้คือฉันอยากจะแบบ อยากจะให้เธอแบบแต่งงานกับฉันอะไรอย่างเงี้ย คือกลับมาครั้งนี้คืออยากจะจริงจังแบบอยากจะผูกมัดแบบฉันไม่ยอมให้แบบให้ใครมาจีบหรือแบบไม่อยากมีคู่แข่งอะเออลองไปฟังเพลงโอ๊ยโอ๊ยของเบนชลาทิศนะ คือเหมือนเลยแบบรอบนี้คือเหมือนหมาห่วงก้างฉ่ำๆก้างชิ้นโตของเขากำลังจะดิ้นได้กำลังจะไปแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ยอมนะ เขาไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนแน่นอนบอกเลย นางจะกลับมาฉ่ำๆและรอบนี้คือเหมือนแบบจะปล่อยท้อง จะเกี่ยวกับเด็กในท้อง <laughs> อ่ะถ้าใครแบบรู้สึกว่าฟังแล้วอุ๊ยทำไมน่ากลัวจังเลยอะจ๊ะ ก็มีความน่ากลัวอยู่นะ คือไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงแต่แบบแอบน่ากลัวอยู่นะ เออ อ่ะมาดูไพ่สรุปนะคะ Two of Cups เขาคิดถึงคนที่เขาเคย คนที่เคยรักเขา เขาคิดถึงความเป็นครอบครัว คิดถึงความอบอุ่น แต่ตอนนี้คุณไม่ได้สนใจเขาแล้วนะคะ เขารู้สึกเจ็บปวดค่ะ ที่เห็นคุณโสด แล้วคุณแบบอยู่ได้ด้วยตัวเองเขาไม่ชอบนะคะ มีความเป็นโรคจิต มีปมในใจสูงเนาะ อยากต้องการให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ The Sun อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ แล้วก็อยากจะเอาจริงเอาจังด้วยนะคะ คือคุณจะต้องกลับมาเป็นตัวจริงของเขา คือเขาไม่ยอมให้คุณโสด แล้วก็ออกไปเฉิดฉายในโลกภายนอกแน่นอน อันนี้บอกเลยนะคะ เค้าหึงหวงคุณมากนะคะ ใครอยากให้คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ manifest ด้านล่างขอให้คลิปนี้เป็นของเรา ขอให้เขาหึงหวงเรานะคะ คลิปนี้จะเป็นของคุณ เพราะเป็นพลังงานโดยรวม ถ้าคุณไม่ manifest คลิปนี้ก็จะเป็นพลังงานผ่านๆไป มันก็จะไม่ใช่พลังงานของคุณ เพราะว่าอันนี้เป็นดวงโดยรวมนะ ดังนั้นคอมเมนต์ด้านล่างขอให้คลิปนี้เป็นของเรา ขอให้เขาหึงหวงเราประมาณนี้เนาะ อ่ะมาดูข้อความนะคะ เนี่ย you deserve love เป็นคนเก่าที่คุณลืมเขาไม่ได้นั่นแหละ เขาเองจะกลับมานะคะ เพราะคุณยังยังมีอะไรที่ดึงดูดเขาที่สำคัญที่สุดรอบนี้กลับมานี่คือแต่งงานแน่นอนบอกเลย เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวได้แน่นอนนะคะ คราวนี้จะห่วงแบบห่วงหนักมากนะคะ หมาห่วงก้างชิ้นโต เอามาดูลัคนาราศีอะไรที่พี่เกตชากรนี่จะตั้งชื่อว่าหมาห่วงก้างชิ้นโตดีไหม <laughs> หมาห่วงก้างชิ้นโต เราเป็นก้างแบบก้างฉ่ำๆเนาะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์นะคะ จะมีราศีเมษลัคนาเมษราศีกันราศีธนู แล้วก็ราศีมีนนะจ๊ะ เอามาดูกันต่อนะคะ ข้อความอะไรที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา โอเค เธอรู้ใจฉันที่สุดแล้ว เชื่อว่าทุกอย่างจะลงเอยอย่างดี รักไม่รักไม่รู้แต่รู้สึกดี อยากให้เธอยังบอกว่ารักกันเหมือนเคยเห็นไหม มีความห่วง คุยกับฉันบอกฉันในสิ่งที่เธอต้องการ หลับตาคราใดก็เห็นแต่หน้าเธอ โอเคนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์แชร์ subscribe อย่าลืมนะคะ โปรสองแถมหนึ่งเนี่ยจะเป็นโปรปีใหม่ที่ยืดระยะเวลาไปนะคะ จนกว่าเราจะเปลี่ยนราคานะคะ ทุกคนรีบๆมาเลยจากโปรปีหนึ่งมีโปรครั้งเดียวนะคะ และที่สำคัญที่สุดเนี่ย ถ้าอัพราคาเนี่ย เราจะอัพราคาเรื่อยๆ ใครอยากได้ราคาเดิมก็รีบๆหน่อยนะคะ นี้บาร์บี้ขยายโปรให้นะคะ เราไว้เจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย